คุณกำลังเข้าสู่มนตราแห่งรัตติกาล พื้นที่แห่งความสงบ ความรัก ความศรัทธา และพลังแห่งจิตวิญญาณ หากเรื่องราวต่อไปนี้มีประโยชน์ต่อท่าน ขอให้ท่านเก็บไว้เป็นพลังกำลังใจ เป็นแรงศรัทธา เป็นเครื่องเตือนใจ ในทางแห่งจิตวิญญาณ และการก้าวเดินต่อไป ในบทบรรยาย รักแท้เหนือกาลเวลา เวลาเป็นส่วนหนึ่งของความรักก็จริง แต่เวลากำหนดความรักไม่ได้ เวลาจะสั้นหรือยาว บอกถึงความรักแท้ไม่ได้ เพราะรักแท้เกิดจากใจ หากใช่กาลเวลา หลายคนเชื่อว่าเวลาเป็นตัวกำหนดว่าความรักที่ยาวนานจะมั่นคง ความรักที่สั้นคงไม่แท้จริง แต่แท้จริงแล้ว เวลายาวหรือสั้นไม่ได้บอกถึงความลึกซึ้งของหัวใจ ความรักแท้ไม่ได้เกิดจากจำนวนวันหรือปี แต่เกิดจากความตั้งใจของหัวใจ เกิดจากความเอาใจใส่ เกิดจากความเข้าใจ เกิดจากความปรารถนาดี และความผูกพันที่แท้จริง แม้นเพียงเวลาสั้นๆ ถ้าหัวใจเชื่อมโยงกัน ความรักนั้นก็มีค่าและแท้จริงยิ่งกว่าใคร เวลาเป็นสิ่งที่บอกให้เรามองเห็นช่วงเวลาที่เราอยู่ด้วยกัน แต่ความรักอยู่เหนือเวลา ไม่ถูกจำกัดด้วยวินาที นาที ชั่วโมง หรือปี เพราะหัวใจรู้สึกและเข้าใจความรักด้วยตัวเอง หัวใจเป็นตัวชี้วัดว่ารักแท้นั้นลึกซึ้งและมั่นคงแค่ไหน บางครั้งความรักยาวนานไม่ได้หมายถึงว่ามั่นคง บางครั้งความรักสั้นแต่เต็มไปด้วยความจริงใจ และบางครั้งเวลานานเพียงใดก็ไม่อาจเติมเต็มความรักหากใจไม่พร้อม ดังนั้นอย่าให้เวลากำหนดความรัก แต่จงให้ใจของเราเป็นผู้กำหนด ให้ความรักของเราสะท้อนจากความรู้สึกจริงๆ ความผูกพันที่เกิดขึ้นในใจเราเอง หัวใจที่รักแท้จะเข้าใจว่าแม้นวันเวลาเปลี่ยน แม้นโลกหมุนไปอย่างรวดเร็ว ความรักแท้จะยังคงอยู่ มันจะไม่จางหายตามกาลเวลา เพราะมันเกิดจากใจเรา ไม่ใช่เกิดจากนาฬิกา และเมื่อเราเข้าใจเช่นนี้ เราจะเห็นความรักอย่างชัดเจน เราจะรู้ค่าและคุณค่าของความรักแท้ และหัวใจเราจะพร้อมรักมั่น ไม่ว่ากาลเวลาจะผ่านไปนานเพียงใด สุดท้ายความรักแท้ไม่ได้วัดจากเวลา แต่วัดจากความจริงใจของหัวใจ จากความผูกพันที่มั่นคง และจากความเข้าใจว่ารักแท้คือสิ่งที่เกิดขึ้นจากใจเรา ไม่ใช่จากกาลเวลา